กลับเข้าสู่ที่นี่ทีวีพพช่วงสุดท้ายนะครับช่วงทันโลกในวันนี้มาเกาะติดสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะครับซึ่งเกิดเหตุเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในเวลาตอนประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ยที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ก็ได้มีการปะทะกันอย่างดุเดือดครับเพราะว่าเกาหลีเหนือได้ยิงกระสุนปืนใหญ่กว่า 200 นัดเข้ามาที่เกาะ ยอนเปียนของเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งทะเลตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งฐานทัพเรือของเกาหลีใต้ด้วยนะครับก็ทำให้ทหารบาดเจ็บเสียชีวิตไป1คนแล้วก็บาดเจ็บเป็นจำนวนมากด้วยนะครับซึ่งสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นก็ยังคงคุ้นคิดกันอยู่ว่าเกิดมาจากอะไรแต่ขณะเดียวกันนายรีเมียงบักประธานาธิบดีของเกาหลีเหนือขอไปครับของเกาหลีใต้ก็ได้ออกมาตอนนี้สั่งการให้นำเครื่องบินรบไปที่เกาะยอนเปียนแล้วนะครับเพื่อที่จะไปต่อสู้กับเกาหลีเหนือคุณผู้ชมครับการต่อสู้กันระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เนี่ยเกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วเกิดขึ้นมาโดยตลอดนะครับระลอกล่าสุดก็คือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาที่มีการที่เกาหลีเหนือนั้นได้มีการยิงเรือรบของเกาหลีใต้จนจมน้ำแล้วก็ทำให้มีลูกเรือเสียชีวิตกว่า 46 คนด้วยนะครับอันนี้เป็นความรุนแรงระลอกต้นปีที่ผ่านมาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันที่มีการยิงปืนใหญ่เข้าไปที่เกาหลีเหนือ 200 กว่านัดแล้วก็ทำให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นความรุนแรงระลอกล่าสุดระลอกที่ 2 ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับไปดูอีกเรื่องนึงครับ ที่ใกล้ๆบ้านเราก็คือที่กัมพูชาที่นั่นมีการจัดเทศกาลน้ำเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเหตุการณ์นี้ เทศกาลนี้นะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเพราะว่ามีประชาชนเข้าไปชมงานแล้วก็เหยียบกันตายครับเพราะว่า ได้มันมีข่าวลือว่าสะพานที่จะข้าม สะพานนะครับที่ข้ามจากโตเลสาบไปที่เกาะเล็กๆที่อยู่กลางทะเลสาบของ กัมพูชาเนี่ยนะครับจะพังลงทำให้ คนที่อยู่ในสะพานนั้นตื่นตระหนกครับแล้วก็วิ่งหนีออกมาต่างคนต่างวิ่งครับเลยทำให้เหยียบกันตายคนที่ตายส่วนใหญ่เป็นเพศสตรีด้วยซึ่งเรื่องนี้ทางสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ออกมาแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ที่ออสเตรียนะครับเป็นประเทศที่อยู่ในแถบยุโรปได้มีการให้กำเนิดลูกแพนด้าน้อยแล้วก็มีการโหวตที่จะตั้งชื่อกันแล้วนะครับโดย ชื่อที่ออกมานั้นก็ตั้งชื่อว่าฟูหูนะครับแพนด้าตัวนี้ก็เป็นแพนด้าที่มีอายุเพียงแค่ 3 เดือนซึ่งเกิดมาจากการผสมพันธุ์ทางธรรมชาตินะครับซึ่งนับเป็นแพนด้าตัวที่ 2 แล้วที่เกิดขึ้นในทวีปยุโรป คุณผู้ชมครับแพนด้าตัวนี้นะครับก็เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งก็ครบกำหนด100 วัน เป็นธรรมเนียมที่คนจีนจะต้องมีการตั้งชื่อ ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการโหวตให้ตั้งชื่อนะครับ แต่ว่ายังไม่ตั้งชื่อกันเพราะว่าจะผิดธรรมเนียมจีน เพราะธรรมเนียมจีนนั้นระบุไว้ว่าจะต้องตั้งชื่อให้สิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตาม ให้ตั้งชื่อหลังจากที่100 วันผ่านไปแล้ว เพื่อที่จะเป็นเคล็ดว่า100 วันเนี่ยสิ่งมีชีวิตนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ เจ้าแพนด้า ฝูหูตัวนี้ก็เลยตั้งชื่อในอีก100 วันถัดมาครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เกิดกระแสไม่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็คือมีการถ่ายคลิปที่มีการทารุณกรรมสัตว์ ล่าสุดเกิดที่ประเทศจีนครับ ผู้หญิงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงวัยรุ่นปกตินี่แหละครับ นำกระต่ายที่ตัวเองเลี้ยงมาวางบนโต๊ะ แล้วก็เอากระจกมาทับ แล้วก็นั่งทับลงไปกับกระต่ายตัวนั้น ระหว่างนั่งทับก็พูดจาน้ำเสียงค่อนข้างที่จะมีความสุขด้วยนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้นำมาเผยแพร่ใน YouTube การประณามอย่างมาก มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ตอนนี้มือดูเหมือนว่าจะมีการถ่ายคลิปทารุณกรรมสัตว์ค่อนข้างที่จะบ่อยมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีการถ่ายคลิปที่ชาวผู้หญิงจีนคนหนึ่งใส่ส้นสูงแล้วก็กระทืบแมวจนตายออก YouTube มาแล้วครั้งหนึ่ง ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตว่าสังคมเราเสื่อมลงไปหรือไม่ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตอนนี้ทางรัฐบาลของจีนก็พยายามที่จะเร่งไล่ล่าตามตัวผู้ที่กระทำความผิดนี้มาลงโทษกันนะครับ ปิดท้ายกันด้วยนักโทษจีน แต่งงานกับแฟนที่เป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายในคุก ซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่18 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวจีนก็รายงานว่านักโทษจีนคนหนึ่งจัดวิธีวิวากับแฟนสาวที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งขั้นสุดท้าย ซึ่งอีกไม่นานแฟนสาวคนนี้ก็จะเสียชีวิตในไม่ช้านะครับ โดยนักโทษรายนี้นะครับเป็นหนุ่มวัยเพียงแค่ 42 ปี จากมณฑลเหอหนานประเทศจีนเขาต้องจำคุกเป็นเวลาทั้งสิ้น 4 ปีจากคดีลักทรัพย์เพราะต้องการนำเงินไปรักษาแฟนสาวที่เป็นโรคมะเร็ง มีอายุ 37 ปี แต่ก็ถูกตำรวจไล่จับก่อนที่ฝันของนักโทษคนนี้จะเป็นจริง ก็ถือได้ว่าเป็นรักแท้นะครับที่ มีให้กับ คนคนหนึ่งที่เขารักมากที่สุดถึงกับลงทุนขโมยทรัพย์สินเพื่อที่จะเอาไปรักษา แต่ก็สุดท้ายถูกตำรวจจับ ก็เลยทำให้ ต้องเข้าไปอยู่ในคุก และสุดท้ายก็ไม่ได้รักษาโรคมะเร็ง ก็เลยต้องมาแต่งงานกัน แล้วก็ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมของความรักเกิดขึ้นครับ และทั้งหมดคือที่นี่ทีวีพพในวันนี้นะครับ พรุ่งนี้ติดตามช่วงตอบโจทย์ที่นี่ทีวีพพมาดูการทำไบโอดีเซลแล้วก็ประโยชน์ของมันด้วยนะครับพลาดไม่ได้นะครับพรุ่งนี้ วันนี้ผม Tanpisit Lerdbamrungchai พร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ